รายการต่อไป เหมาะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในด้านศิลปหัตถกรรม ล้ำค่า พัฒนาการเรียนรู้ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีก็ดูได้ ผู้ใหญ่ก็ดูดี ยิ่งดูกันเป็นหมู่คณะ ยิ่งแหลมเลย
Morning comes too early.
คุณลุงครับคุณลุงคุณลุงขอโทษทีครับสวัสดีครับ ครับ
หวัดดีดีหวัดดี
ขอโทษทีผมอยากจะรู้ว่าแถวนี้มีแบบบ้านที่ทำพวกหัตถกรรมอะไรพวกนี้ไหมครับ
อ๋อหัตถกรรมที่ เขาทำกันแบบเป็นตะกร้าเป็นอะไรนั่นเหรอพวก
ประมาณนั้นแหละครับ
ทุกบ้านนะครับ
หมอทำอะไรบ้างเหรอครับ
ก็ มีหลายอย่างครับ แบบ
อืม
เป็นกระเช้าใหญ่กระเช้า กลางกระเช้าเล็ก แบบ
อืม
เป็นที่ระลึกแบบ เป็นของฝาก
ครับผม
หรือว่า ของชำร่วยต่างๆนะครับ
อ๋อ
ก็ถ้าอยากรู้นะ
นะครับ
นี่บ้านผู้ใหญ่นะ
ตรงไหนล่ะครับ
นี่ไปนี้ก็
ครับผม
แล้วไปเอาตัวอย่างสวยๆก็มี
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เลยไหมไม่งั้นคงจะไม่รู้ว่าร้านไหน ว่าแต่วันนี้ทำไมมันร้อนแท้ น่าจะดีกว่านี้หน่อยแดด คงเป็นตรงนี้มั้งที่ลุงเขาบอก นี่ไงที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีครับป้าครับที่นี่ใช่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโทษทีนะครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อยากรู้ว่าที่นี่ มีที่ไหนทำหัตถกรรมมาที่ป้าทำอยู่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมี
มีต้องมีหลายอย่างนะคะจะมีพวกแบบ
ครับผม
จักรยานก็มีปลาตะเพียนก็มีเป็นแบบตะกร้าก็มี
ครับ
มีทั้งหลายอย่างหนูจะดูแบบไหนล่ะคะ
ก็อยากดูหลายๆแบบอยากดูทุกแบบเลยล่ะครับ
ดูทุกแบบใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ที่นี่ก็ทำที่บ้านป้าทำอย่างเดียว
ทำนี่คืออะไรล่ะครับ
นี่คือ อันนี้ปลาตะเพียน
อ๋อนี่เหรอ
เขาเรียกปลาตะเพียนแขวนข้างฝา
ครับ
จะใส่แบบใส่ข้างฝาอะไรอย่างเงี้ยใส่ ประมาณเนี้ยประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อของประดับตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
สำหรับตกแต่งบ้านแล้วก็มีใส่พวกภูด่างพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทำได้หลายอย่างดัดแปลงทำได้หลายอย่าง
ใช้เวลานานไหมครับพวกนี้
ก็ถ้ามีอุปกรณ์ครบก็ไม่นานนะคะ มันก็ไม่นานถ้ามีอุปกรณ์ครบ เราต้องไปหาไม้ก่อน หาไม้ตาลทำจากไม้ตาลทำจากปอ
ครับ
ไม้ปอนี่ก็คือเราจะปลูกไว้
อ๋อปลูกเองเหรอครับพวกนี้
ปลูกเองค่ะ อย่างนี้
ครับ
อันนี้ก็ทำจากเถายะนาง อย่างนี้เขาเรียกยะนางเถายะนาง อย่างเงี้ยเถายะนาง แล้วก็เอามาพัน
ครับ
ถ้าทำจากพันพันพันรอบๆ มันจะได้ไม่หลุดกันหลุดด้วยแล้วก็ทำให้เกิดสีสันด้วยว่าขาวมันก็จะตัดกับดำ
อ๋อ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ทำจากไม้ตาล
อืมครับผมเนี่ยอ๋อนี่เม็ดอ๋อไม้ตาลอย่างนี้เหรอครับ
นะคะ ไม้ตาลค่ะอย่างนี้ ค่ะ เรียกไม้ตาล
ช่วยสอนวิธีการทำให้ผมได้ไหมครับ
อ๋อได้จ้ะเดี๋ยวให้ยายทำให้ดู
คุณยายเหรอครับ
จ้าเอาไปให้ยายทำให้ดูนะคะ
คุณยายสวัสดีครับ คุณยายช่วยทำให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับหรือว่า
ได้ก็ทำ
ถ้าไม่รบกวนช่วยสอนผมด้วยครับ
ทำนี้ทำก้นมันก่อนนะนี่นะ
อ๋อนี่คือก้นมันเหรอครับ
ทำก้นก่อนอันนี้ทำก่อนอันนี้ก่อน
อ๋อต้อง
ทำเรียบร้อย ทำก้นเรียบร้อยแล้วก็มาทำอันนี้อีกทีนึงนี่
มันอ๋อนี่คือตัวประกอบเลยครับ
ตัวประกอบ
ตัวประกอบด้วยนี่
มัน
ทำอันนี้แล้วที่มาใส่อย่างนี้ก่อน
ครับผม
ถึงจะเป็นทำได้
ครับ
ทำแบบนี้ ใช้ปืนมายิงพอยิงเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อครบทุกมุมแล้วจะเป็นแบบนี้
มันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้จะมีเถาวัลย์อันหนึ่งมาใส่ตรงนี้ เถาวัลย์มาใส่แล้วก็มาต่อใส่แผงนี่เสร็จแล้วนี่ดูอันนี้เสร็จแล้วนะนี่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับแล้ว
อย่าหลายเลย
ที่บ้านหลังอื่นก็ทำอย่างอื่นเหรอครับ
ทำอย่างอื่นคนละอย่างลูกทำอย่างอื่น
ทำอย่างอื่นทำคนละอย่างบางทีก็ทำหลายอย่าง
อืม
ตะกร้า ทำ
Once upon a time, at the foot of a great mountain, there was a town where the people known as
เป็นแบบเกี่ยวกับกระถางต้นไม้ทำจากไม้ตาลแล้วก็ เถาวัลย์
ครับ
ได้ไม้ตาลมาแล้วก็มาตัดให้จำนวนที่ว่าพอดี
เหมือน ไก่นั่นน่ะเหรอครับ
จ้ะมันก็ทำเป็นได้หลายแบบไม้ตาลก็คือเราก็ไปเก็บมาที่เราก็ไปซื้อมามีเถาวัลย์ พันรอบแล้วก็มีเถาวัลย์ข้างในด้วย
ไม่ทำอะไรเหรอครับ
ไว้ใส่แบบ ต้นไม้ปลูกต้นไม้กระถางต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ตะกร้ายังไงนี่เอาตัวนี้มาใส่ ข้างหลังข้างหน้าข้างหลังก่อนแล้วใส่ข้างหน้าอย่างเงี้ยใส่ข้างหน้าแล้วแล้วก็ใส่ล้อตัวนี้เข้าไป นี่ล้อตัวนี้เข้าไปยึกเข้าไปล้อหน้า ล้อหน้าแล้วก็นี่ล้อหลัง ล้อหลังอยู่นี่ล้อหลังใส่เข้าไปนี่ หน้าขึ้นมาไหมเนี่ย
ครับ
มันจะขึ้นเป็นรูปทรงแล้ว ตัวนี้ก็เบาะเนี่ย คือแฮนด์นั่นแหละเนี่ยใส่ตัวนี้เข้าไป ก็เป็นจักรยานนี่อันนี้ตัวนี้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือตัวนี้แฮนด์
ตัวแฮนด์ ครับ
อันนี้แฮนด์ รูปแฮนด์
พวกนี้ลุงก็ทำเองเหรอครับ
ทำเองอ่ะเนี่ย
โอ้โหผมจะทำยากนะ
อันนี้ลายไทยอันนี้เรียกว่าลายไทย
อะไรนะครับ
ลายไทย
ลายไทย
กระตากตะกร้าลายไทย เนี่ยตะกร้าลายไทย แบบสี่เหลี่ยมก็มีเนี่ยนั่นจักรยานสี่เหลี่ยม อย่างเขาสั่งสี่เหลี่ยม ตามแต่เขาจะสั่ง แบบไหน
เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมนายมนวิทูลทาละไลจะออกมานำเสนอรายงานเรื่องศิลปะหัตถกรรมท้องถิ่นนะครับ ที่ที่ผมได้ไปมานะครับ คือตำบลบ้านคุ้มอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ สิ่งที่ผมได้พบมานะครับ ก็ประมาณว่าตะกร้าเถาวัลย์ตะกร้าจักสานจักรยานเถาวัลย์แล้วก็กระถางต้นไม้ที่ทำจากเถาวัลย์ครับ ประโยชน์ของมันนะครับ คือช่วงนี้ครับ มันเป็นวัสดุที่ทำจากธรรมชาติคือไม้ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งบ้าน ให้ใส่ของอะไรต่ออะไรครับ ผมนะครับ ซึ่งตัวผมและเพื่อนๆทุกคนนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าของมัน แต่ว่าความจริงแล้วของพวกนี้มันยังอยู่ในรอบๆตัวของเราครับ ผมจึงอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้ เห็นคุณค่าของมันหรือลองศึกษามันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ